เดี๋ยวป๊าจะบอก พี่กือเดี๋ยวจีด้าจะโชว์ให้ดูว่าเวลาตกน้ำต้องทำยังไง
อืม โอเค
เอาจีด้ามาลูกมา
สวัสดีครับ ผม Anukoon Sorn-ek นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ วันนี้เรามาพักที่โรงแรม มันตราวารีใช่ไหม นะครับ ซึ่งที่เนี่ยโห เป็นโรงแรมที่เจ๋งมากครับ มีสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ ความลึกประมาณสัก 70เซนติเมตรด้านนู้นสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ลึกประมาณ 150 ด้านนู้น 160เซนติเมตรซึ่งเหมาะ สำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นสระที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าดูแล้วมันมีอะไรให้เล่นเยอะดีนะครับ มีที่ตื้นให้วิ่งเล่นนะครับ มีราวกั้นเรื่องระบบความปลอดภัยนี่ถือว่าโอเคเลย และราคาไม่แพงด้วยนะครับ ห้องหนึ่งประมาณ 900 บาทมั้ง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นห้องดีลักซ์นะครับ ก็ประมาณสัก 1,300 1,400 บาทนะครับ แพงกว่า 500 นะครับ ก็วันนี้เรามาเล่นที่สระว่ายน้ำนะครับ ก็พอดีเด็กๆเขาชอบเล่นน้ำมากนะครับ ก็เลย พาเขามาลงสระว่ายน้ำนะครับสำหรับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านที่มีลูกเล็กนะครับ ที่มีลูกเล็ก ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ แล้วก็ มาแนะนำเรื่องของwater safety เรื่องความปลอดภัยของเด็กเล็กเวลาเขาลงเล่นน้ำนะครับ ปกติเนี่ย นะครับ อย่างที่ผมเคยเจอนะ อย่างไปลงสระหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ เวลาเด็กเล็กๆลงน้ำเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาก็คือพ่อแม่จะปล่อยไม่ได้ หรือว่า พ่อแม่บางท่านเนี่ยนะครับ เลือกอุปกรณ์ความปลอดภัยบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะสม นะครับ อย่างเช่น ไปซื้ออุปกรณ์เป่าลมที่เป็นเสื้อชูชีพอย่างเงี้ยซึ่งอุปกรณ์เป่าลมพวกนี้จะไม่ work มากเท่าไหร่นะครับ จะทำให้ ถ้าบังเอิญผลิตมาคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันรั่วนะครับ ก็จะเป็นอันตรายกับเด็กนะครับ หรือว่า บางท่านใช้ห่วงแขนนะครับ บางท่านอาจจะใช้บอร์ดโฟมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอาจจะหลุดหรือ ที่เห็นบ่อยๆก็คือเป็นห่วงยางเป่าลม แล้วก็ ให้เด็กมานั่งเล่นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับของที่ครอบครัวเราส่วนใหญ่จะ ชอบงานชอบกิจกรรม outdoor มากนะครับเด็กๆก็จะชอบเล่นน้ำชอบผจญภัยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ พอดีในโปรแกรมของเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมีโปรแกรมให้เลือกว่าจะให้เรียนเด็กเรียนว่ายน้ำหรือจะให้เด็กเรียนดนตรีอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยส่ง เด็กๆนะครับ อันนานะครับจีด้าแล้วก็รามเนี่ยเข้าโปรแกรม ซึ่งเป็นโปรแกรมแบบไปว่ายน้ำเล่น ซึ่งตอนแรกที่ส่งไปเนี่ยนะครับ คุณครูก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่คะ อยากจะให้ลูกว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายฟรีสไตล์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ผมเลยบอกว่า ไม่ครับสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือผมอยากให้เขาสามารถช่วยตัวเองได้ถ้าเกิดการตกน้ำ เขาสามารถ พาตัวเองออกมาได้หรือช่วยตัวเองได้เบื้องต้นเป็นพื้นฐานนะครับก็เลยส่งเขาเข้าเรียนเราก็อธิบายครูว่าความคาดหวังของเราเนี่ย เราอยากได้แค่นั้นจริงๆนะครับเราไม่ได้อยากได้ให้ลูกเป็นนักกีฬาหรือเป็นนักว่ายน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเขาอยากจะไปเนี่ยโอเคให้ปล่อยเขาไปแต่สำหรับ เด็กเล็กเวลาเขาต้องเล่นกิจกรรมทางน้ำหรือสนุก นะครับอย่างเช่นไปล่องแก่งที่นครนายกอย่างเงี้ยนะครับ เขาเพียงต้องรู้หลักการพื้นฐานของการช่วยตัวเองนะครับก็เลยส่งเขาเข้าโปรแกรมให้ครูพัฒนา เรื่องนั้นแล้วก็ทางบ้านเราก็พัฒนาด้วยนะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยตอนที่อันนาเริ่มว่ายน้ำอันนาลงน้ำตั้งแต่น่าจะประมาณสัก6 เดือนถึงขวบนะครับ ปัญหาของเด็กเล็กเนี่ยถ้าเรา เด็กที่เล็กมากนะครับเวลาเขาลงน้ำเนี่ยอย่างแรกคือระบบความร้อนเขาจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น อย่างเราเป็นพ่อแม่เนาะเราก็ต้องคือเราอยากให้เขาเล่นให้สนุกให้เต็มที่แหละนะครับ ก็เลยจะต้องหาอุปกรณ์ที่เป็นพวกเวทสูทสำหรับเด็กนะครับเพื่อรักษาความร้อนตัวอย่างเนี้ยนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเมืองไทยหายากมาก นะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับ ที่ดีแคทลอน นะครับก็เริ่มมีการ ผลิตแล้วก็นำเข้ามาขายละซึ่งสมัยนี้หาง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เราก็ให้เขาใส่นะครับเป็นชุดสูทแบบเต็มตัวเนาะ นะครับเป็นขาสั้นบ้างนะครับหรือเป็นขายาวบ้างนะ ส่วนใหญ่จะเอาเป็นขาสั้นเพราะบ้านเราอยู่เมืองร้อนนะครับมันไม่เหมือนเมืองหนาวที่อุณหภูมิมันเย็นจัดอย่างเงี้ยเว้นแต่ว่า เราจะไปเล่นช่วงฤดูหนาวแค่นั้นเองนะครับอาจจะต้องใช้ ชุดที่อาจจะหนาขึ้นนะครับป้องกันความร้อนได้ดีขึ้นหรืออาจจะต้องแขนยาวขายาวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ ป้องกันร่างกายเสียความร้อนจากน้ำที่เขาเล่นนะครับ ก็จัดหาให้เขามานะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็มองหาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเด็กน่าจะมีชูชีพเนาะ นะครับเสื้อชูชีพสำหรับเด็กเนี่ย ตอนนั้นมีอยู่ขายอยู่เจ้าหนึ่งมั้งนะครับทำจากเนโอพรีนแล้วก็ยัด เป็นแผ่นโฟมสามารถเอาออกได้เขาบอกว่าเป็นเสื้อชูชีพฝึกว่ายน้ำสำหรับเด็ก ก็เลยซื้อมานะครับก็ซื้อมาให้เขาแต่ว่าปัญหาคือเวลาเราซื้อมาเนี่ย อุปกรณ์บางตัวที่ติดมากับชูชีพเรื่องของความปลอดภัยอย่างเช่นสายรัดขาด้านล่างอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ผลิต มาพร้อมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อมาแล้ว นะครับเลือกไซส์ถูกต้องนะฮะอย่าเลือกไซส์ที่มันใหญ่มากนะครับ ก็ จะซื้อ เขาเรียกซื้อเสื้อชูชีพที่มีขนาดพอดีกับเขา นะครับซึ่งมันจะมี range ในการใช้งานอยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเย็บ ไอตัวที่รัดขาด้านล่างเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วน่าจะเย็บมาด้วยนะครับมีชูชีพส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เย็บผลิตมานะครับก็จะ ทำให้เวลาเล่นเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกิดเขา ไม่มีสายรัดขาอย่างเงี้ยแล้วเขาชูมือขึ้นอย่างเงี้ยจะทำให้มีโอกาสจมได้ นะครับก็เลยมาผลิตมาทำเองเลยซื้อมาแล้วก็มาแก้ไขเพิ่มเติมเองนะครับก็ได้ชูชีพที่ปลอดภัยมากขึ้นชูชีพแบบนั้นเราใช้สำหรับ เขาเรียกเวลาเรานั่งเรือออกไปเที่ยวทะเลตามเกาะอย่างเงี้ย ก็จะพกไปด้วยนะฮะให้เขาใส่นะครับ ทุกคนจะมีชูชีพหมดสำหรับเด็กๆพวกนี้นะครับผมจะจัดหาชูชีพสำหรับเด็กไว้ให้เขา นะครับตัวที่ไม่เหมาะสมก็จะมีการ edit นิดหน่อยให้สามารถ ใช้งานได้ปลอดภัยขึ้นนะครับแต่ว่าการใส่ชูชีพเนี่ย feeling การว่ายน้ำเวลาเขาเล่นน้ำเนี่ยมันจะไม่มี feeling เวลาอยู่ในน้ำมันทำไม่ได้นะครับ เราก็เลย ผมก็เลยซื้อของเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อย่างเช่นห่วงแขนนะครับ ห่วงแขนสำหรับให้เด็กว่ายน้ำเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าใส่ห่วงแขนแล้วทุกคนจะปลอดภัยเนาะ นะครับเวลาเราใส่ห่วงแขนเนี่ยนะครับเราต้องอยู่เด็กต้องอยู่ในสายตาเราตลอดเพราะบางที ฝาจุกเปิดบ้างทำให้ลมรั่วออกหรือว่าหลุดจากแขนอย่างเงี้ยคือห่วงแขนมันจะมีไซส์เนาะจะมีไซส์นะครับไซส์ XS S M L อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมเขาจะระบุไว้เลยนะบนห่วงแขนว่า ห่วงแขนนี้ใช้สำหรับเด็กอายุเท่าไหร่หรือน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ต้องเลือก ให้พอดีกับลูกนะครับนะฮะก็จะได้ห่วงแขนเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นห่วงแขนอันนี้สำหรับจีด้านะครับ ประมาณ5 ขวบเนาะนะครับเนี่ยฮะมันก็จะมีระบุไว้นะครับ ระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ นะฮะตัวนี้จะดีเพราะว่า ด้านในจะมีผ้ากรุนะครับแล้วก็ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนานะครับ นะฮะ หนาทีเดียวทนทานมากนะครับ นะฮะการใช้ห่วงแขนแบบนี้สำหรับเวลามาเล่นในสระที่เราเห็นนะฮะ เด็กๆเล่นกันเนี่ยที่เห็นข้างหลังนะครับก็คือ ทุกครั้งที่เขาใส่ห่วงแขนต้องอยู่ในสายตาเราเนาะนะครับ อย่างอีกเรื่องหนึ่งที่มันดีมากซึ่งผมว่า เวลาเราให้เขาใส่แล้วเขาลงในน้ำเนี่ยช่วงแรกๆนะ เด็กจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เขาไม่คุ้นเคยก็คือ เขายังควบคุม เขาเรียก ท่าทางร่างกายขณะอยู่ในน้ำเนี่ย ยังไม่ได้นะครับนะฮะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งพอเขาเริ่มคุ้นแล้วเนี่ยสมองเริ่มปรับแล้วนะครับ เขาจะสามารถควบคุม ร่างกายเขาในน้ำได้อย่างเช่นเขาต้องการจะหมุนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้คือผมชอบการใช้ห่วงแขนเพราะว่าหนึ่งคือ เขาจะได้ฟีลลิ่งของการอยู่ในน้ำ นะครับว่าเขาต้องวาดมือแบบไหนวาดขาแบบไหน นะฮะตัวถึงจะหมุนหรือการควบคุมร่างกายควบคุมท่าทาง position ของร่างกายอย่างเงี้ย ห่วงแขนแบบนี้มีประโยชน์มากฮะจะทำให้เด็กเรียนรู้เร็วมากเวลาเขาอยู่ในน้ำนะครับ เรื่องของการตีขาการว่ายการวาดน้ำ เพื่อหมุนตัวเองการปรับ position ร่างกายตัวเองในน้ำอย่างเงี้ย ตัวนี้มีประโยชน์มากแล้วก็เด็กจะเรียนรู้เร็วมากนะครับเร็วกว่าการใช้เสื้อชูชีพด้วยซ้ำนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วเขาเล่นสระอย่างเงี้ยนะครับผมจะให้เขาใส่ห่วงแขนนะครับ นะฮะ จีด้าไปแล้ว ไม่มีห่วงแขน
ลูกว่ายน้ำได้
รู้แล้วรู้แล้ว ให้เขาดูด้วยเก่งมากลูกสุดยอดนะ
ก็คือว่ายน้ำแบบไม่ใส่ห่วงแขนได้
โอเค มันเหนื่อยค่อยๆไป นะครับนะฮะที่โรงเรียนเขาสอนดีมาก นะครับ นะฮะจีน่าเขาจะรู้นะครับว่าเขาทำได้ขนาดไหน ทำได้แค่ไหนนะครับ เด็กๆส่วนใหญ่เขาจะเริ่มเนี่ยจากว่ายน้ำดำน้ำอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ก็ถือว่าเขาจะปลอดภัยขึ้นเนาะเวลามาเล่นน้ำด้วยกันนะครับ นะฮะหรือว่าสามารถ hardcore ได้มากขึ้นเยอะ มิน่าล่ะทำไมเวลาไปเที่ยวเล่นล่องแก่งอะไรผมเหนื่อยมากนะครับ นะฮะนี่คือคุณสมบัติ ข้อดีนะครับของห่วงแขน นะครับนะฮะซึ่ง ถ้าพ่อแม่ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับหรืออยากจะเวลาเราไปเล่นน้ำกับลูกเนี่ยนะครับซื้อติดรถไว้เลยครับ ซื้อติดรถติดกระเป๋าเพราะเวลาผมเดินทางอย่างเงี้ยนะครับคือเด็กๆเขาชอบน้ำมาก บางทีเราไปอ่างเก็บน้ำอย่างเงี้ยนะครับผมจะติดรถไว้เลย นะครับ มีชูชีพนะครับเสื้อ สำหรับป้องกันความร้อนจากตัว นะครับเวลาการเสียความร้อนจากร่างกายแล้วก็ห่วงแขนแบบนี้นะครับแล้วก็ ให้เขาใช้ตามความเหมาะสมเวลาเดินทางทีนี้ของอยู่บนหลังคาฮะอยู่บนแหลกหลังคาจะมีกระเป๋าเฉพาะเลย นะครับสำหรับ อุปกรณ์พวกนี้ของเล่นเขาที่เขาจะต้องใช้แล้วเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะนะครับ นะเพราะบ้านเราค่อนข้างชอบงาน outdoor มากนะครับ นะฮะ ถือว่าสนุกครับเวลาไปทำกิจกรรมกับลูกๆอย่างเงี้ยนะฮะมันเสริมเรื่องของความอบอุ่นของครอบครัวว่าไงลูก
ขอของแข็งหน่อยค่ะเดี๋ยวเขาจะใส่แล้ว
ห่วงแขนใส่เลยใส่เองได้ป่ะ
ไม่ได้
โอ้ ตายแล้ว ไปเก่งมากลูกไปเลยโดดเลย นะครับ นะฮะ พอเขารู้สึกปลอดภัยขึ้นเขาจะ hardcore มากขึ้น เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดามาก นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ เวลาเด็กเล่นน้ำเนาะ นะครับมันเป็นโอกาสที่ดีเวลาเขาเริ่มสนุกอย่างเงี้ยนะครับ มันมีโอกาสที่ดีที่เราจะเสริมทักษะบางเรื่องให้เขาไปนะครับอย่างที่ผมชอบเล่นบ่อยนะฮะ ผมก็จะมีอุปกรณ์ที่เห็นริมสระด้านนู้นนะครับ อุปกรณ์ที่มันสามารถจมไปในน้ำได้แล้วก็เล่นกับเขาเป็นเกม นะครับอย่างเช่นเกมดำลงไปงมของอย่างเงี้ยนะครับ หรือ การดำน้ำเก็บของใต้น้ำอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหาพื้นที่ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่เกินทักษะหรืออาจจะแบบเอ้ย 50-50 เขาอาจจะมีโอกาสทำได้ 50% อีก 50% อาจจะแบบ challenge เขานิดนึงนะครับจะทำให้การเล่นของครอบครัวมันสนุกมากขึ้นและเป็นการเสริมทักษะ เกี่ยวเรื่องของทักษะตัวรอดนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะเน้นเรื่องทักษะตัวรอดมากนะครับเรื่องของถ้าออก outdoor มีปัญหาเขาต้อง จัดการตัวเองยังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันซะนะครับอีกหน่อยเขาจะไม่กลัวลำบากนะครับเจออะไรเขาจะพร้อมรับสถานการณ์ ฉุกเฉินได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่ง เวลาที่เราอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาหรือเวลาที่เขาไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเขาสามารถช่วยตัวเองได้เบื้องต้น มีวิธีคิดของตัวเองนะครับในการจัดการบางเรื่องนะครับหรือการจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าหรือเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์นั้นๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันจะทำให้ ชีวิตเขาปลอดภัยมากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ หอมปากหอมคอแค่นี้เนาะ นะครับเดี๋ยว ต้องเตรียมเก็บของเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ เอาไว้คราวหน้าผมจะเอาเรื่องดีๆมาฝากอีกนะครับถือว่ามาแชร์กันนะครับเรื่องของประสบการณ์การเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยเราอยากให้ลูกใช้ชีวิตกลางแจ้ง ให้สนุกให้มีความสุขนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับโชคดีครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับ
พี่สุรามก็ว่ายได้
สุดยอดสุดยอดมาก วู้
วู้ฮู้
หนูอยากจะไปเล่นข้างในหนูอยากจะลงแขน
แว่นข้างล่างอยู่ โอ้ต้องเซเว่นเนี่ย ไม่เอา
เอาอีกรอบก็ได้ลูก
อ้าวโบกมือให้กล้องหน่อยลูกเย้
เย
บ๊ายบา
้
ย ไปไหนอะ
เอามามามาจีน่าจะดำน้ำโชว์ เอาว่ายมาหามันนี้
เย้
บอกป๊าไว้ละเอาว่ายมา
มา เก่งมาก
เอาว่ายไปหาป๊า
สุดยอด
อ่ะ ไปไปไป
อยากว่าไปหานี้
ไปเลย ขึ้นไปเลย
ว่ายมา
ถ้าไม่ไหวก็ดำน้ำเอา
อย่าจิ้มบอกพี่หาเลย
รามว่ายมาไหวไหม
พี่หา
รามว่ายมาหามามีไหวไหม
ตอนนี้หนูก็ว่าแต่ไอ้
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตัวตรงนี้
อ่ะโค้งไป
ได้เปล่า